สวัสดีค่ะ มาพ้อกับสาวโอ๋กินแซ่บอีกแล้วจ้ะ มื้อนี้ตำกุ้งปลาหมึกใส่สะตอ หรือว่าสะตอปลาหมึกกุ้งก็ได้พี่น้องจ้า <laughs> รวมเลยบ่พี่น้อง มื้อนี้แบบรวมมิตรเลยพี่น้องจ้า มา สำหรับสาวโอ๋ บ่อะไรอย่าห่าง ยำ บ่ต้องว่าหลายพี่น้องจ้า น้ำลายเป็นฟองแล้ว <laughs> คือเก่าพี่น้องจ้า ขาดบ่ได้ก็คือน้ำอมฤต เอ้ย มา แก้คาวพี่น้องจ๋า ปลาหมึกคาว กุ้งคาวก็ต้องแก้คาว เชิญจ้า สุดยอด พี่น้องจ๋า หมึกกระดอง ใช้พอดีคำ มาจ้ะ วันนี้มีผักมานำเสนอพี่น้อง ผักแปะ อ๋อ ผักแปะ เพิ่งเคยกินครั้งแรกพี่น้องจ๋า ใครเคยกินบ้าง คอมเมนต์มา ใครเคยเห็น คอมเมนต์มาจ้ะ ผักแปะเพิ่นว่า บ่มีรสชาติหยังเลยพี่น้อง <laughs> ซื่อๆ จ้ะ เออ ไก่กับพ่อไก่ เป็นใบแบบเนี้ย หยุด ไม่มีอะไร ไม่มีรสชาติหยัง ยอดกระถินพี่น้อง กำละ 5 บาท โอ้ย จะตีกับไก่ละบาทเนี่ย จะไปตีไงกับไก่ละบาทเนี่ย บอกว่าท้ายมันกับบ่ฮ้องพี่น้องเอ้ย กุ้งไซส์ใหญ่ เต็มปากเต็มคำ ผักแปะ ซื้อมาหลายมื้อแล้วพี่น้อง มันเริ่มอันนี้ เริ่มเน่า อาจจะบ่สิใส่ได้ อยากเอามาลองเบิ่ง แซ่บดีจ้ะ กินได้หมด ว่าสิป่นน้ำพุงน้ำพริก นี่ตำที่หยังได้หมดเลยจ้ะ ใส่ตออวบๆ มันไม่ใช่แนวหอมๆ นางเอกของเฮา ปลาขาวจ้ะ หัวกุ้ง เสียดายมันพี่น้อง หัวมันใหญ่ๆ มัน น้ำเต้าหู้หั่น แซ่บพี่น้อง โอ้ <laughs> จักหมาจักไก่พี่น้องเอ้ย บ้านข่อยก็ได้ สะตอ น่ากินเหี่ยปากเหี่ยคอ นอนน้อยๆ พี่น้อง ไม่ต้ม ใส่มินิ แซ่บหัวกุ้ง ลืมตัดออกพี่น้อง ทิ่มปาก <laughs> พูดขึ้นมาหัน ทิ่มปาก น้ำใจ หน่อกระถิน จับผักแปะ สตอกับพ่อสตอพี่น้อง มันขมไปซื้อขมอำลำขมแซ่บนะ แซ่บไปเลย สตอใต้แท้ป่ะสัน แซ่บดีพี่น้อง มัน มันดีอะ แซ่บ ยำ โอ้ สุดยอด